ถ้าโจทย์บ้านที่คุณกำลังมองหาอยู่คือต้องเป็นบ้านเดี่ยว มีเนื้อที่ ต้องดูทันสมัย ต้องเป็นโครงการจากแบรนด์ดังหน่อยเพื่อที่จะได้การันตีคุณภาพการอยู่อาศัยด้วย และราคาเอาแบบไม่แรงมาก บ้านที่ผมนำมาเสิร์ฟคุณผู้ชมในวันนี้ น่าจะเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกให้คุณจะต้องเก็บไปฝันถึงครับ ที่นี่คือโครงการ Perfect Place แจ้งวัฒนะ โครงการจากแบรนด์ Property Perfect หลังนี้เป็นบ้านเดี่ยวที่ผ่านการตกแต่งใหม่จาก Bangkok Asset มาแล้วครับ ซึ่งดีไซน์การตกแต่งจะมีความเป็น modern luxury ภายนอกจะเน้นใช้กระจกบวกกับแนวเส้นต่างๆ ให้ดูมีความสมส่วน โดยจะเป็นบ้านเดี่ยว สอง ชั้น เนื้อที่ หกสิบเอ็ดจุดเก้า ตารางวา พื้นที่ใช้สอย สองร้อยยี่สิบห้า ตารางเมตร และหันหน้าทิศใต้รับลมครับ ที่จอดรถจะเป็น signature การตกแต่งของ Bangkok Asset ครับ นั่นก็คือฝ้าเซาะร่องสีไม้สักทอง ส่วนพื้นใช้เป็นทรายล้างกันลื่นได้ดี โดยส่วนนี้คุณสามารถจอดรถได้ถึง สอง คัน ดูมีดีไซน์เวลามองจากหน้าบ้านจะเห็น texture ที่หลากหลายขึ้นด้วยครับ ชานพักหน้าบ้านมีขนาดกว้างครับ ซึ่งจริงๆก็สามารถนั่งเล่นตรงส่วนนี้ได้เหมือนกัน เพราะลมเข้าจากทิศหน้าบ้านอยู่แล้ว และถัดไปส่วนข้างบ้านก็มีพื้นที่ไว้ให้แต่งเป็นมุมสวนได้ถึงหลังบ้านเลยครับ เข้ามาในบ้านจะเจอห้องโถงครับ เราจะเห็นว่าตัวบ้านจะใช้สีขาวทั้งหมด ซึ่งตัดด้วยสีน้ำตาลอ่อนจาก built-in ด้วยวัสดุที่เป็นไม้ ซึ่งก็มีทั้งชั้นวางของแล้วก็ตู้ ดูแล้วสวยงามใช้งานได้จริง อีกอย่างหนึ่งก็คือฝ้าที่เล่นระดับให้ดูมี layer จะเห็นแสงไฟที่ดูลอดออกมาดู luxury ครับ นอกจากนั้นก็ยังดูโปร่งจากกระจกบานใหญ่ในทุกมุม และด้านข้างก็มีประตูให้ออกไปใกล้ชิดกับมุมสวนได้ด้วยครับ ห้องครัวที่นี่มีเคาน์เตอร์แบบ L shape มาให้แล้วครับ ซึ่งดีไซน์ห้องนี้จะเป็นสีเบจสอดคล้องกับตัวบ้าน ซึ่งปูกระเบื้องผนังมาให้แล้ว ถือว่าดูสวยและครบสำหรับการใช้งานครับ ลานซักล้างจะอยู่หลังบ้านครับ โดยจะแบ่งออกเป็นสองโซน คือโซนที่ปูเป็นกระเบื้องพร้อมทำหลังคาไว้ให้ สามารถตั้งเครื่องซักผ้าหรือทำเพิ่มเป็นครัวนอกก็ได้ กับโซนที่ใช้กระเบื้องแบบคอนกรีตสแตมป์สามารถนำผ้ามาตากที่ส่วนนี้ก็ได้เหมือนกันครับ และหลังบ้านก็ยังมีห้องแม่บ้านและห้องน้ำซึ่งอยู่ใกล้ๆกันด้วยครับ ห้องน้ำของบ้านหลังนี้จะเน้นการตกแต่งด้วยกระเบื้องสีขาว ตัดกับกระเบื้องลายไม้ ซึ่งห้องนี้คือห้องน้ำชั้นแรก มีฝั่ง shower มาให้อย่างเป็นสัดส่วน ถือว่าสะดวกต่อการอยู่อาศัยกันหลายๆท่านมากครับ ขึ้นไปดูชั้นสองกันครับ เมื่อเราอยู่ข้างใน เราจะรู้สึกได้ชัดเจนครับในเรื่องของ facade บริเวณช่องรับแสง ตรงส่วนนี้จะพรางสายตาจากข้างนอกได้ดี โดยที่บ้านยังได้แสงธรรมชาติอยู่นั่นเองครับ ส่วนแรกของชั้นสองจะเป็นโถง living ขนาดถึง ยี่สิบ ตารางเมตรเลยครับ โดยมีส่วนที่บิวขึ้นมาเป็นที่นั่ง มองวิวริมกระจกบานใหญ่ด้วย ถ้าบรรยากาศรอบๆไม่ดีจริง ทำแบบนี้ไม่ได้นะครับ Master Bedroom ของบ้านหลังนี้มีขนาด ยี่สิบ ตารางเมตร ในห้องจะดูมีส่วนประกอบของ Built-in ที่เป็นไม้เยอะไปหมดเลยครับ เดี๋ยวผมขอเริ่มไปทีละอย่างแล้วกันนะครับ อันดับแรกคือผนังที่เหมาะจะจัดเป็นมุมทีวีครับ มีปลั๊กไฟให้ตรงจุดอยู่แล้ว และมีชั้นอาจจะไว้วางกล่องสัญญาณหรือเราเตอร์ต่างๆได้ และด้านหลังห้องจะมีบานปิดลายไม้ขนาดใหญ่ ซึ่งปิดหน้าต่างเอาไว้อีกทีนึง ทำหน้าที่แบบม่านเลยครับ แต่คุณยังอยู่ในการคุมโทนของความเป็นไม้ในห้องได้ ซึ่งเพดานของห้องนี้ก็ใช้วัสดุเดียวกันกับที่ตกแต่งภายในด้วย ภาพรวมคือดูหรูและดูคลาสสิก ได้ feeling แบบบ้านญี่ปุ่นเลยครับ มุม Walk-in Closet ก็เป็นชุด Built-in ไม้ทั้งหมด และดูไม่กินพื้นที่ด้วยครับ เพราะส่วนที่ใส่เสื้อผ้าจะเว้าไปตามผนัง ทำให้มีพื้นที่ใช้งานได้สะดวก และจุดนี้ก็เชื่อมกับห้องน้ำในตัวของ Master Bedroom ด้วยครับ ห้องนอนที่สองจะมีขนาด สิบสาม ตารางเมตร อยู่ทิศหน้าบ้าน และห้องนอนที่สาม ขนาด สิบ ตารางเมตร ซึ่งจะอยู่ทิศหลังบ้าน ทั้งสองห้องนี้จะใช้ห้องน้ำร่วมกันที่โถงทางเดินครับ การตกแต่งอื่นๆของตัวบ้านก็จะเป็นกระจก หลังนี้เน้นใช้กระจกเขียวตัดแสงทั้งหลัง ซึ่งกันแสง ยู วี ได้ดี เฟอร์นิเจอร์ในบ้านก็จะใช้งานได้นานขึ้น โครงการ Perfect Place แจ้งวัฒนะ ตั้งอยู่บนถนนชัยพฤกษ์ ในซอยถนนหอการค้าไทย เดินทางมาจากห้าแยกปากเกร็ดได้สะดวกมากครับ เพราะขับรถลงสะพานพระรามสี่มาเพียง หนึ่งจุดสาม กิโลเมตร แล้วกลับรถใต้สะพานจะถึงทางเข้าโครงการเลย และจากหน้าโครงการสามารถเดินทางเข้าโซนราชพฤกษ์ได้ รวมกับรถแล้วใช้เวลาประมาณ ห้า นาทีเท่านั้นครับ และห้างสรรพสินค้าใกล้ๆก็จะมีเซ็นทรัลแจ้งวัฒนะ ซึ่งตรงนั้นก็จะมีรถไฟฟ้าสายสีชมพูด้วยครับ เป็นบ้านที่มีดีไซน์ชัดเจนทั้งภายในและก็ภายนอกเลยครับ อีกทั้งยังอยู่ในมาตรฐานแบรนด์ชั้นนำอย่าง Property Perfect คุณสามารถเป็นเจ้าของบ้านหลังนี้ได้ในราคาเพียง หก ล้านกลางๆเท่านั้น ท่านใดที่สนใจสามารถดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ Description ใต้คลิปนี้ได้เลยครับ
รับชมผลงานของเราแล้วอย่าลืมกด Subscribe Channel Bangkok Asset และติดตามช่องทางต่างๆของเราด้วยนะคะ เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดข่าวสารบ้านหลังใหม่ๆ และโปรโมชั่นดีๆจากเราค่ะ